ไป ลุยกันพี่น้องผม ไปเบิ่งว่า กกไม้ ไปทางใดล่ะ ทางพี่อยู่บ่ อันสั้นประสาทของเราดาวมาเต็มครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งดาวด้วยครับเด้อมีดาวอยู่เด้อน้ำฟ้าก็ได้มีดาวอยู่แม่นบ่นั่นเออ ไปลุย เข้าไปเบิ่งกันให้หูแจ้งเห็นจริงพี่น้องผม อืม เข้าไปเบิ่งกันให้หูแจ้งเห็นจริงพี่น้องผม ไฟก็บ่ค่อยแจ้งเลย ไปอยู่ไสล่ะ สาธุสาธุสาธุผีสางเทวดานางไม้ ใดๆทั้งหลายทั้งปวง อีว่าเด้อตกน้ำมันคือเก่าเหมือนเดิมนี่ตะกี้เขี้ยไม้ตัวนี้บ่มีพี่น้องบางคนว่าอยู่ทางหลังว่าซั่นเอาซ่องเบิ่งแล้วมีบ่ทางหลังบ่มี บ่มีเด้อครับเด้อ ตกน้ำมันเหมือนเดิมคือเก่า นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ครับ อืม เออดมเบิ่งก็ได้ อืมผู้ใดว่าน้ำผู้ใดว่าน้ำมาพิสูจน์เองเลยบันทางสร้าง มันไผ่นั่น กินน้ำมันตัวนี้ ส่วนนี้อีกมือสองมือบ้ามีสิมารบกวนไหมเด้อครับเด้อนี่อีกมือสองมือบ้ามีสิมารบกวนไหม ยังมาตาแดงจึงครึ่งไตลงมาคือยังจูอ่อนนี่กูแลนได้พี่น้องผม แห้งหลอนอยู่ อืม โอ้มีน้ำออกพร้อมพี่น้องอืม มีน้ำออกพร้อม ถ้าอยู่หิมมีน้ำออกพร้อมอืม อืม มันสกปรกรูปออกพี่น้องมันสกปรกรูปออก อืม โอ้ยไอ้นี่เด้ อืม อืม ใส่มาเบิ่งของดีของเฮา นี่มองขัดสิง่อยเฮ็ดห่างก็ต้องมองนี่เป็นตานังก็หมู่บ้าวมีผู้ใดกล้ามาก็มาเด้อครับเด้อ ขันผู้ใดขึ้นไปเจ้าของสิมานั่งขันกล้ามาก็มาเลยพี่น้องพวกไม่ใหญ่นี่มองนั่ง ขันเจ้าขึ้นว่าเจ้าแน่จริงเจ้ามานั่งเลย เอา มาเบิ่งกันมันย่างบ่บ่มีเสียงนั่นแม่บ้ามีสว่างมาข้าวหนึ่งบ่มีเสียงก็เลยตัดสินใจย่างเข้ามา เพราะว่า บ่มั่นใจน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ที่ยังอยู่ดีเก่าอยู่ตัวไม่มีผู้ใดมาลักหรอบ่ เอาขออนุญาตบาคำด้วยสาธุสาธุสาธุเทพสาผีสางเทวดานางไม้ อ่าเทวดาฟ้าดินลูกเทวดาผีป่าผีไห้ผีบ้านผีหน้า เออ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เทพยดาฟ้าดินกับยะวาให้บ้าวมีเด้อครับเด้อเอาลูกหลานมาเบิ่งความกันมี เอฟ ซี บอกว่าจะไปเบิ่งดูว่าสั่นยังยังคือเก่าว่าตาทีนาพิสังเกตคือแสงบ่มีแล้วแสงบ่มีแล้ว อะ บ่อยากเปิดเลย เอาเปิดเบิ่ง ส่องลงไปพี่น้องเห็นหยังบ่ พี่น้องเห็นหยังบ่ เดี๋ยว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 ต้องส่องกล้องลงไป พี่น้องเห็นหยังบ่ครับ พี่น้องเห็นหยังบ่ครับผมเดี๋ยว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  อ้าว เฮ้ย อีหยังวะ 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 พี่น้อง เอาขออนุญาตพิงครับ เมีย พี่น้องว่าอีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังเกิดขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้ล่ะกะ เป็นหยังมันคือหายไปที่พี่น้องเอิ้นอ่าขอคอมเมนต์ว่าตะกรุดแล้วก็ เอ่อพะหลอดหรือหยังจักอย่างนี่แหละว่ามีบ่นี่ดอกว่าสิเป็นวานเป้าวานใดกับมีหลายความเมนต์แต่ ว่ามีบ่ เคยมีความไอ เข้าใจเรื่องหมู่นี่ก็เลยบ่ฮู้แต่ว่าก็อยากฮู้คันพี่น้องคอมเมนต์มาให้สาระมาบ้าไม่ยังสิฮู้ขอบคุณหลายๆครับ แต่ว่าหายไปแล้วแสงบ่มีเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ้ามีเดินถอยหลังไปปิดไฟข้าวนึงก็ได้มันสิมีแสงบ่พี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวอีกสองสามมือลูกหลานมาลูบเด้อ อีกมือสองมือเอา ขอบากไหมไป เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาย่างไปก่อนแล้วเฮามาแย่งเบิ่งว่ามีไอ้นี่บ่ เห็นแสงบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นแสงบ่ สร้างเบื้องหน้าเอาบ่มีเปิดแจ้งให้ก็ได้คนว่าบ่มีเปิดบ่แจ้งอะเห็นแสงบ่ เห็นแสงบ่ นั่นเห็นแสงบ่อยู่กองไม้นั่นกองไม้ไงอะย่างมาทางพี่ก็ได้ พี่น้องเห็นแสงบ่นั่นกองไม้ไงครับบ่นั่นพูน คือต้นนี้อ่ะขี่หมูขี่ม้ามีสองร้อยปีอ่ะพูนน่ะความหกความใดของปลายไม้ สิงสาราสัตว์ที่มักปีนกองไม้อยู่แน่นอนต้นนี้ การันตีล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แน่นอนแต่ว่า บ่มีแสงหรอพี่น้องบ่มีแสงอ่ะเดี๋ยวปิดไฟเด้อครับเด้อ ปิดไฟแล้วก็ ปิดไฟแล้วก็ปิดกล้องปิดแฟลชอ่ากล้อง เฮาสิอยู่พักหนึงแล้วก็เบิ่งว่าสิมีแสงบ่ อืมเอาลุย นี่หมองนั่งอยู่ตัวนี่ โอ้ขออนุญาตนั่งเลยเด้อเชี่ยไม่เอ้ย เออเออ โอ้ หลังจากที่บ้ามี ได้ทิมไว้พักใหญ่ๆ ไปแต่ย่างไปเบื้องกันนี่แหละ ปิดไฟกันแล้ว ปิดไฟกันแล้ว เนี่ยปิดไฟยังสีเลยนี่ให้มีแต่แสงแฟลชแล้วก็ปิดแฟลชเธอเบิ้งก็ปิดแฟลชบาทนี่ นี่ นี่ บ่าวมีปิดแฟลชไว้ยังสี่เลยครับนี่อ่าบ่าวมีปิดแฟลชไว้ยังสี่เลย จักผักใหญ่ๆอ่ะ ถ้าบ่เห็นน่ะเนี่ยซ่องเข้าไปที่ล่ะนั่นซ่องเข้าไปเลยนะ นั่น บ่มีแสงหยังเนาะครับเนาะบ่มีแสงหยังเนาะครับเนาะเออเอาเดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งใหม่มันสิเป็นจังไดอยู่ซื่อๆมันคือหายไปหรือมันออกไปแล้ว หรืออีหยังเกิดขึ้นมาบอกบ่าวมีครับ เรียบร้อย กับบ่ฮู้ว่าหยังเกิดขึ้น เอาขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าว่าบ้ามีต้มบ้ามีตัวเด้อครับเด้อด้วยความสัตย์จริงมาเบิ่งกับมาเบิ่งนำกันแล้วอีหยังก็เฮ็ดให้แล้ว เดี๋ยวบ้าบ้ามีสิพาอัปเดตมือต่อมือสิมาเบิ่งคู่มือสิยังอยู่บ่คือมันเกิดอีหยังขึ้น จัดไปพี่น้องผมจวดลุย